สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูนะครับใช้อีแท็กหยอดข้าวโพดนะครับ นี่นะเดี๋ยวพาไปดู นี่นะเป็นเครื่อง นี่ข้าวโพดนะครับนี่เป็นปุ๋ยนะ นี่เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดู
นี่เกียร์ทุกคนดูเกียร์
อีแท็กนะครับหยอดข้าวโพด นี่นะ นี่เลย หยอดพร้อมใส่ปุ๋ยนะครับ นี่นะ ไทยนะครับ นี่ ใส่ข้าวโพดนะ
แต่มันวุ่นวายกันชีวิตกูทำไมวะเนี่ย
ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ไปเลยครับ โอ้ใส่ไวอยู่ฮะ นี่นะครับ ใช้อีแต๊กนะครับหยอดข้าวโพดนะครับพร้อม ลงปุ๋ยไปในตัวนะครับนี่นะครับพื้นที่ ฝั่งนู้นนะครับ นู่นฮะไกลๆเลยก็ยกล่องปลูกมันนะครับ นี่นะ นู่นฮะทีมงาน เต็มเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็หยอดข้าวโพด ใช้อีแต๊กหยอดนะครับ นี่นะครับกลับมาแล้วนะครับ ใช้อีแต๊กนะครับหยอดเมล็ดข้าวโพด จริงๆทุกวันนี้นะครับก็จะมี เครื่องนะครับติดรถไถสำเร็จรูปนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับที่ใช้อีแต๊กนะครับในการหยอดข้าวโพดนี่นะนาไทยเลยนะครับ นี่ฮะใช้ระบบเดินตามนะครับ มาแล้ว นี่นะ โอ้ นี่ <laughs> นี่นะ เดี๋ยวต้องเติมเมล็ดนะครับ ดูเครื่องนะครับเครื่องหยอด ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ พร้อมเมล็ดข้าวโพดนะครับ นี่นะเครื่อง KUBOTA นะครับ เติมปุ๋ยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะหยอดไป แล้ว นี่นะ แบบนี้เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศนะครับในการหยอดข้าวโพดนะครับ ใช้อีแท็กนะครับKUBOTAตัวนี้นะครับ น่าจะประมาณ110นะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะหยอดข้าวโพดนะครับ ก่อนผลพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับสำหรับ การหยอด ข้าวโพดแปลงนี้นะครับ ใช้ อีแท็กนะครับ ในการหยอดนี่นะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เครื่องก็ น็อกไปหลายรอบแล้วนะครับ ร้อนจัดนะครับโทรศัพท์เราก็ต้องพักไว้ก่อนนะ ถ่ายไม่ได้นะครับ นี่นะ นี่ แบบนี้เลย ก็ไปทีละ2แถว2แถวนะครับ ในการหยอด นี่นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ